นะครับพี่โน่อย่ามาอีก
ได้
น้องนทกับน้องเฟรน
ฮะ
อะไรคะพี่
พี่ไม่เตรียมกันเลยอ่ะ
อะไรคะ
เขาเตรียมเลข101มาให้กับจังหวัดนะครับ ปรบมือ สุดยอดอะโดม โดมทำของขวัญให้คนร้อยเอ็ดอะโดม จริงๆ
ถ้างวดนี้ขึ้นเนี่ยต้องแบ่งผมนะครับ ไม่แบ่งผมมาถึงที่นะ
บ้าเรา ไม่พูดถึงเรื่องสลากกินแบ่ง
อ๋อ
ไปเล่นหวยกัน <laughs> เฮ้ย
มุกกากมากเลยอะ
อ่ะ
บอกตรงมุกนี้ลิศเล่นได้ที่เดียวนะไปภูเก็ตนี่ลิศสวยนะเนี่ย
เอา
แต่พี่เชื่อว่าคนน่ารักแบบลิศคนภูเก็ตเขาก็รัก
ความรู้สึก
ดมความรู้สึก
เขาจบแล้วฟังไหมเนี่ย
เอาเหรอ
จบยัง
จบแล้วครับจบ
ครับ จบแล้วก็ไปเล่นมุก